ถ้าเกิดคุณดูนะ คุณจะเห็นได้ว่าเนี่ยอย่างเวลารูปที่เซนคุยกับ AI เนี่ยเห็นไหมคือมาปึ้งเนี่ย AI มันจะวิเคราะห์เลยนะ ให้ดูข้อมูลวิเคราะห์คุณเนี่ยมันวิเคราะห์เลยเซนอ่านบทความวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ ถ้าใครใช้เป็นนะ อย่างรูปตัวนี้เนี่ย AI วิเคราะห์เลยว่า จากภาพนี้เนี่ยมันเป็นโมเดลที่สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความมีสไตล์อย่างชัดเจนนะคะทุกคน สามารถวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของกลุ่มลูกค้าต่างประเทศได้จาก AI ตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็สื่อให้เห็นว่านี่คือกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าผู้หญิงอายุ 25 ถึง 45 ปี กลุ่มเป้าหมายหลักคุณฟังดีๆนะ อันนี้ AI วิเคราะห์เลยนะทุกคน กลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้หญิงวัยทำงาน หรือวัยที่ใส่ใจในการดูแลผิวพรรณและภาพลักษณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหาสินค้าที่สามารถฟื้นฟูและบำรุงผิวได้อย่างลึกซึ้ง เห็นไหม AI มันวิเคราะห์ได้อย่างนี้เลยนะคุณ ต่อมาทำไมคุณจะต้องรู้กลุ่มเป้าหมาย นี่คือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายโดยใช้ AI นะคะ แป๊บนึงนะ ลืมเปิดแอร์ สวัสดีจ้าพี่ขวัญคนงามสักครู่ค่ะ ลืมเปิดแอร์ร้อนแป๊บนึงนะคะ มาถึงปุ๊บไลฟ์เลยไม่ได้เปิดแอร์นะคะทุกคน ตึ้ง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 โอเคนะคะ เปิดแอร์นิดนึงนะคะทุกคน คือที่บ้านอากาศเย็นไง คือเปิดหน้าต่างปุ๊บเนี่ยลมมันก็โกรกเลยนะคะนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิดหน้าต่างแล้วก็ลืมเปิดแอร์นะคะเนาะอ่ะมาต่อเลยนะคะทุกคน นี่คือข้อดีนะคะ ใครที่อยู่ในคลาส AI Vibration นะเซนจะสอนคุณใช้ AI วิเคราะห์สินค้าคุณพร้อมพรีเซนเตอร์คุณนะคะอ่ะคุณมาดูอย่างนี้นะ พอภาพออกมาอย่างนี้ปุ๊บ มันคือการสื่อให้ถึงการดูแลผิวที่แบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งถ้าคุณทำภาพอย่างนี้ออกมาได้นะ หรือคลิปวิดีโอแบบนี้นะ มันจะดึงดูดกลุ่มผู้หญิงที่คุณต้องการสินค้า ที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวอ่อนวัย คือภาพเดียวจบเลย ภาพเดียวจบเลย ทีนี้มาต่อนะคะ กลุ่มเป้าหมายวิเคราะห์ออกมานะ กลุ่มเป้าหมายนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่รักในแฟชั่นและความงาม คุณคิดถึงความเป็นจริงนะ ถ้าเกิดคุณดีไซน์ภาพออกมาไม่ได้เนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะสื่อว่าเฮ้ย การที่เราจะรักษาความงามนะเราต้องงามถึงขั้นไหน แล้วประเด็นคือคุณดูนะ ภาพเนี้ยเซนใช้เครื่องประดับที่มีสีสันสะดุดตา และดีไซน์ที่สวยงาม มันจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มีความชื่นชอบในแฟชั่น แล้วก็สไตล์เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ถ้าคุณฟังอย่างนี้แล้วนะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีการใช้จ่ายในการดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องการสินค้าที่ทำให้พวกเขารู้สึกหรูหรา และก็โดดเด่น ฉะนั้นวันนี้นะใครที่ยังทำภาพไม่เป็นและอยากทำการค้าต่างประเทศ คุณไม่ต้องเสียใจนะคะคุณไปหัดทำภาพเสียทำไม่เป็นไปลงคลาส AI Vibration Marketing นะคะทุกคนอ่ะทีนี้ต่อมาแค่ภาพภาพเดียวเนี่ยมันสื่อถึงกลุ่มลูกค้าคนไหนบ้าง ภาพภาพเดียวมันสามารถ